สวัสดีและขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ Car Insight ช่องของเราที่จะพาทุกท่านไปรู้จักและสัมผัสรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกวันนี้เราจะมาพูดถึง Jaguar XJ สองพันยี่สิบหก รถซีดานสุดหรูจาก Jaguar ที่มาพร้อมทั้งดีไซน์คลาสสิกผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เต็มรูปแบบ ตอกย้ำถึงความเป็นผู้บุกเบิกของวงการรถหรู และตอบโจทย์ผู้ต้องการทั้งความสวยงามและสมรรถนะที่ล้ำสมัย Jaguar XJ สองพันยี่สิบหก เปิดตัวมาด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่ดึงดูดสายตาตั้งแต่แรกเห็น ดีไซน์ภายนอกหรูหราโดดเด่นด้วยไฟหน้าทรงเพรียวยาวเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light อันเป็นเอกลักษณ์ของจากัวกระจังหน้าทรงใหญ่ลวดลายตะแกรงสีโครเมียมตัดขอบด้วยวัสดุดำเงา ตัวถังมีเส้นสายเฉียบคมสัดส่วนสมดุลโครงรถใหญ่และยาวให้ทั้งอารมณ์สปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยวโอบล้อมไปตามแนวบั้นท้ายของตัวรถ ปลายท่อไอเสียคู่ดีไซน์สวยหรูเป็นทั้งภาพลักษณ์และเสียงคำรามอันเร้าใจของ Jaguar XJ สองพันยี่สิบหก ห้องโดยสารของ Jaguar XJ สองพันยี่สิบหก เป็นสุดยอดของความหรูหราด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูงตัดเย็บด้วยฝีมือช่างผู้ชำนาญ การเลือกสีและวัสดุภายในมีให้เลือกหลากหลายตามต้องการของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันมีหน้าปัดผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ดีไซน์หน้าปัดล้ำสมัยมองเห็นข้อมูลสำคัญได้ชัดเจนตรงหน้าผู้ขับขี่ จออินโฟเทนเมนต์กลางเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบสั่งงานด้วยเสียงและการควบคุมแบบสัมผัสทั้งจอหลักและจอควบคุมอุณหภูมิ เบาะผู้โดยสารทั้งหน้าหลังเป็นหนังแท้คุณภาพสูง มีระบบอุ่นและระบบระบายอากาศจัดเต็มทั้งพื้นที่ศีรษะพื้นที่ขาและพื้นที่ไหล่เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกถึงความสบายตลอดการเดินทาง มีระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ปรับสีได้ตามต้องการเพื่อเพิ่มบรรยากาศและอรรถรสตลอดการเดินทางไกล Jaguar XJ สองพันยี่สิบหก มีขุมพลังใหม่ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบและขุมพลังไฮบริด Plug-in Hybrid ให้เลือกหลากหลายตามต้องการรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเป็นแบบ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จ มอบพละกำลังกว่า สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับขี่ได้ทั้งนุ่มนวลและเร้าใจ รุ่นไฮบริด Plug-in Hybrid จัดเต็มทั้งขุมพลังไฟฟ้าและเครื่องยนต์ ให้ทั้งอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันและลดมลพิษไปพร้อมกัน ช่วงล่างของ Jaguar XJ สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่รองรับทั้งการขับขี่บนท้องถนนทั่วไปและทางไกล มีทั้งระบบการสะเทือนแบบอากาศและโหมดเลือกขับขี่หลากหลายแบบ เช่น Comfort Sport และ Dynamic เพื่อให้ผู้ขับขี่เลือกใช้ได้ตามต้องการทั้งบนทางหลวงและในเมือง มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบความปลอดภัยแบบเต็มรูปแบบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางขับขี่ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทั้งด้านหน้าและหลัง ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจตลอดทุกการเดินทาง พื้นที่เก็บสัมภาระของ Jaguar XJ สองพันยี่สิบหก มีขนาดใหญ่รองรับทั้งกระเป๋าเดินทางและของใช้จำนวนมาก ตัวฝากระโปรงท้ายเป็นแบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติสั่งงานผ่านปุ่มหรือเซ็นเซอร์ใต้กันชนเพื่ออำนวยความสะดวก เหมาะทั้งผู้ต้องการใช้เป็นรถผู้บริหารและผู้ต้องการใช้เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ Jaguar XJ สองพันยี่สิบหก จึงเป็นยนตรกรรมสุดหรูหราที่ตอบโจทย์ผู้ต้องการทั้งดีไซน์คลาสสิกผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ๆ มอบทั้งสมรรถนะการขับขี่ดีเยี่ยมและพื้นที่โดยสารสุดสบาย เหมาะทั้งผู้บริหารนักธุรกิจและผู้ต้องการใช้เป็นรถครอบครัว มีทั้งรุ่นเบนซินและไฮบริดให้เลือกใช้งานตามต้องการ ตอกย้ำถึงจุดเด่นของจากัวในเรื่องของดีไซน์และสมรรถนะที่ยังคงครองใจผู้ที่หลงใหลในแบรนด์ดังจากอังกฤษมาหลายทศวรรษ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและรับชม Car Insight อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆของเราก่อนใคร และกดแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวและข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Car Insight ขอบคุณครับ ขีด